สวัสดีครับผมครูกิจจาวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับวันนี้จะมาสาธิตการเชื่อมท่อทองแดงในงานเครื่องปรับอากาศโดยใช้แก๊สไนโตรเจนไหลผ่านชิ้นงานในขณะที่ทำการเชื่อม ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำการเชื่อมโดยไม่ได้มีแก๊สไนโตรเจนไหลผ่านชิ้นงานนะครับ ก็ทำให้เกิดเขม่าซึ่งเขม่าตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับช่างแอร์นะครับโดยเฉพาะในระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยนะครับจะมีท่อรูเข็มหรือว่าท่อ cap tube นะครับหรือตัว expansion valve เนี่ยซึ่งเป็น อุปกรณ์ที่มี ขนาดเล็กนะครับเมื่อมีเขม่าเกิดขึ้นภายในท่อนะครับก็จะ ไปอุดตันในระบบนะครับวิธีการแก้ก็คือเราจะต้องทำการ ใช้แก๊สไนโตรเจนเนี่ยไหลผ่าน ในตัวของชิ้นงานเพื่อต้องการลดปัญหาการเกิดเขม่านะครับแก๊สไนโตรเจนตัวนี้ก็จะไป ไล่ในตัวของออกซิเจนที่อยู่ในท่อเนี่ยออกไปเพราะว่า ออกซิเจนเนี่ยทำให้เกิดการเผาไหม้ในระบบนะครับเมื่อเกิดการเผาไหม้ก็จะเกิดเป็นเขม่าเพราะฉะนั้นเราจะ ไม่ให้เกิดเขม่านะครับโดยการใช้แก๊สไนโตรเจนเนี่ยเข้าไปไล่ออกซิเจนในท่อนะครับเดี๋ยวเรามาดู การ เชื่อมโดยการ ใช้ไนโตรเจนเนี่ยไหลผ่าน ท่อแล้วก็ทำการเชื่อมชิ้นงานนะครับแล้วทำการเปรียบเทียบระหว่าง นะครับท่อที่ไม่มีการใช้ไนโตรเจนเนี่ยไหลผ่านชิ้นงานนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดู ขั้นเตรียมนะครับก่อนที่เราจะทำการเชื่อมเนี่ยเราก็ทำ เปิดนะครับ ออกซิเจนแล้วก็เปิดแก๊ส ตามคลิปที่ผ่านมานะครับโดยการเปิดออกซิเจนนะครับ ตรงนี้เราเช็คดูก่อนเพราะฉะนั้นเวลาเปิดออกซิเจนเนี่ยให้เราเปิดวาล์วที่ถังเนี่ยทวนเข็มนาฬิกานะครับ อพอเปิดมาเนี่ยนะครับเกจตัวแรกก็จะบอกนะครับปริมาณออกซิเจนในถังนะครับหลังจากนั้นเราก็เปิดตัว regulator นะครับตามเข็มนาฬิกาตรงนี้เราต้องการ สองจุดห้า บาร์นะครับเราก็ปรับมาที่ สองจุดห้า บาร์ นะครับ สองจุดห้า บาร์ ต่อไปแก๊ส แอล พี จี นะครับเราก็เปิดเหมือนกันนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับเข็มก็จะขึ้นมา หลังจากนั้นเราเปิด regulator ไปทางขวามือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำการจุดแก๊สนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าก่อนที่เราจะจุดแก๊สเนี่ยเราจะต้อง เตรียมเดี๋ยวมาดูการเตรียมก่อน เราจะเตรียมของ ไนโตรเจนครับเมื่อเราทำการ เตรียมชุดเชื่อมแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูการเตรียมเพื่อ เชื่อมโดยผ่านแก๊สไนโตรเจนนะครับชุด ถังไนโตรเจนนะครับประกอบด้วย regulator นะครับแล้วเราก็จะมี ตัว compound gauge นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ขั้นตอนนะครับให้เราเนี่ยทำการ ต่อสาย compound gauge เนี่ยเข้ามา สู่ ชิ้นงานของเรานะครับตอนนี้เราต่อเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมในตัวของแก๊สไนโตรเจนนะครับเราเปิดแก๊สไนโตรเจนเนี่ยออกจากถังก่อนนะครับ หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับเปิดแล้วเนี่ยเกจตัวแรกก็จะเป็นตัวบอกปริมาณ ไนโตรเจนในถังและก็เกจอีกตัวก็จะเป็นตัว บอก ไนโตรเจนที่เรานำไปใช้งานนะครับหลังจากนั้นให้เราปรับ regulator นะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ เปิด เราจะใช้ ไนโตรเจนเนี่ย เข้าไปผ่านในชิ้นงานเนี่ยอยู่ เท่ากับ ห้า พี เอส ไอ ตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปให้เราเปิดตัว compound gauge นะครับ ตรงนี้ให้เราเปิด compound gauge ขึ้นมา ไปใช้งานอยู่ประมาณ ห้า พี เอส ไอ นะครับปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับประมาณนี้ นะครับ ตอนนี้เราเตรียมชิ้นงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูว่า สองตัวนี้นะครับเราจะให้ตัวหนึ่งนะครับผ่าน ตัวไนโตรเจนและอีกตัวหนึ่งจะไม่ผ่านไนโตรเจนดูว่าชิ้นงานที่ออกมาเนี่ย มันเหมือนหรือว่าต่างกันอย่างไรนะครับ มาดูตัวนี้เราก็ทำการเปิด แก๊สนะครับเพื่อต้องการจุดแก๊สนะครับ เราใช้ spark lighter จุดแก๊สนะครับ ตอนนี้เราเตรียมแก๊สนะครับ ค่อยๆปรับนะครับ เมื่อเราได้เปลวแก๊สตามต้องการแล้วเนี่ย ให้เราทำการ preheat นะครับ ชุดแรกเนี่ยเราจะทำการ เชื่อมแบตเตอรี่ชิ้นงานที่ผ่านไนโตรเจนก่อนนะครับ เราจะให้ด้านซ้ายมือเนี่ยผ่านไนโตรเจนนะครับส่วนด้านขวามือเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะปิด แก๊สไนโตรเจนนะครับเพื่อต้องการเปรียบเทียบ เราจะทำการเปรียบเทียบเนี่ยเฉพาะ ชุดนี้นะครับชุดตรงกลางนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเราทำการ preheat ก่อนนะครับ preheat ชิ้นงาน เราใช้ ไนโตรเจนไหลผ่านเนี่ยจะทำให้ชิ้นงานเนี่ยร้อนช้าหน่อยนะครับ เราทำการ preheat ให้รอบๆนะครับ นะครับตรงนี้ขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปเนี่ยเราทำการปิด regulator นะครับ ปิดวาล์วก่อนนะครับ ปิดถัง นะครับเดี๋ยวมาดูตอนนี้เรา ไม่ให้ไนโตรเจนเนี่ยไหลผ่านชิ้นงานแล้วนะครับ มาดูครับตอนนี้เราจะทำการเชื่อม อีกแนวหนึ่งนะครับ อ่า นะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาดูว่าพอเย็นตัวเนี่ย ตัวที่เชื่อมอยู่ทางด้าน ซ้ายมือเนี่ย โดยผ่านไนโตรเจนและอีกด้านหนึ่งขวามือจะไม่ผ่านไนโตรเจนดูว่า ชิ้นงานที่ออกมาเนี่ยลักษณะเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับบอกแล้วว่าการผ่านไนโตรเจนเนี่ยมันจะ ลด เขม่านะครับที่เผาไหม้ในท่อนะครับมันจะมีข้อดีนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เราเมื่อทำการ เชื่อมเสร็จแล้วเนี่ยให้เราปิดนะครับ ออกซิเจนก่อนนะครับ ชิ้นงานเริ่มเย็นแล้วนะครับ ผ่าดูข้างใน เราใช้เลื่อยเลื่อยดูนะครับ ครับเมื่อเราผ่า เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาดูข้างในนะครับ ตัวนี้จะเป็น ชิ้นงานนะครับที่เราผ่านไนโตรเจนนะครับสังเกตดูว่าจะไม่มีเขม่าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับชิ้นงาน จะออกมา ไม่มีเขม่านะครับ นะครับตรงนี้คือข้อดีของการ เชื่อมชิ้นงานผ่านแก๊สไนโตรเจนนะครับ ต่อไปมาดู ชิ้นงานอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราผ่าแล้วนะครับ โดยที่ไม่ใช้ แก๊สไนโตรเจนผ่านนะครับ สังเกตดูว่านะครับจะมีเขม่านะครับตรงนี้เขม่าตรงนี้ เวลาทำงานแล้วเนี่ยก็จะหลุดออกไปนะครับไปแตะหรือว่าไปอุดตันที่ ตัว cap tube หรือว่าตัว expansion valve นะครับตรงนี้ นี่ดูสังเกตดูว่าจะเป็นเขม่า เยอะแยะเลยนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับได้จบสิ้นการใช้ นะครับ แก๊สไนโตรเจน นะใช้แก๊สไนโตรเจนเนี่ย ไหลผ่านนะครับหรือปล่อยผ่านในตัวของชิ้นงานนะครับเมื่อมีไนโตรเจนผ่านในชิ้นงานเนี่ยก็จะไม่มีเขม่าเวลาขณะที่เราทำการเชื่อมหรือว่าเชื่อมเสร็จแล้วส่วน ชิ้นงานที่ไม่ได้ผ่าน แก๊สไนโตรเจนก็จะเป็นเขม่านะครับมีความแตกต่างกันมากนะครับคลิปนี้ได้ทำการสาธิตเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ